ก็สวัสดีครับเพื่อนคนคลิปนี้นะครับมาอัปเดตราคาบิทคอยน์กันจะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันในคลิปได้เลย โอเคครับเพื่อนๆสวัสดียามเช้าเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้ตอนบ่ายกันแล้วนะครับเพื่อน เมื่อเช้าไม่ได้อัพคลิปนะครับมาอัพอีกที ตอนภาคบ่ายเลยแล้วกันเนาะ คำว่า Bitcoin นะครับใกล้จะปิดแท่ง week ไปอีก1 week แล้วนะครับวันนี้วันอาทิตย์ที่25นะครับก็เหลืออีก ประมาณ1วันนะครับ ก็จะปิดแท่งเทียนกันแล้วนะครับ เช้านี้นะครับราคาเนี่ยก็มาปิดอยู่ที่ ประมาณเท่าเดิมเลยนะ 100,000 กับ 7,000 8,000 ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวแท่งเมื่อเช้านี้ที่ปิดไปนะ 100,000 กับ 7,000 นะครับก็ไม่หนีไปจากเดิมนะครับทีนี้นะครับจะมองว่าเป็นขาลงไปได้เลยไหมเนี่ยตอนนี้ก็น่าจะทำฐานใหม่นะครับเพื่อนทุบลงมาเนี่ยให้มองคล้ายๆชุดตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับแล้วก็มาตอกแถว EMA 9 นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ดีดขึ้นนะครับทีนี้มีอีก condition หนึ่งนะครับลงมาตอกถึง EMA 21 นะครับก็มีโอกาสเป็นไปได้อยู่นะครับ EMA 21 ของวันนี้นะครับอยู่ที่ 100,000 กับ 4,000 นะครับเพื่อน ก็เป็นว่าฐานเดิมนะครับจะอยู่แถวเส้นเหลืองนะครับมีโอกาสลงมา test เส้นเหลืองนะครับเส้นเหลืองเส้นปาดเส้นนี้นะครับเพื่อน โอเคจะประมาณนี้เนาะก็มองเป็นภาพ มีโอกาสย่อนะย่อแรงนะครับเพื่อนประมาณนี้นะครับทีนี้นะครับ ให้สังเกตดูแล้วกันเนาะว่า เอ๊ชุดนี้นะครับมีความคล้ายกับท่อนๆแถวนี้นะครับ ลงมาแบบตันๆนะครับก็ให้ระมัดระวังว่ามันจะลงมาตอก EMA 21 นะครับ ประมาณนี้นะก็มีถ้าลงมาก็น่ารับนะเพื่อนเอาเข้าจริงๆนะตรงนี้ยังไม่เคยลงมาต่อ EMA 21 ใน Time Frame Day เลยนะครับเพื่อนก็มองเป็นชุดย่ออาจจะย่อแรงนะครับเพื่อฮุบขึ้นเป็นชุดสุดท้ายนะครับมีความเป็นไปได้อยู่นะครับเพื่อน ทีนี้นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นนะครับตรงนี้เนี่ย A B C X A B C ตรงนี้เนี่ย อาจจะให้มองเป็น คลื่นตรงนี้เป็น5อันเอ้ยเป็น5คลื่น1 2 3 4 5ประมาณนี้นะน่าสนใจนะครับว่าจะออก scenario นี้ไหมนะครับก็ลองลุ้นกันดูนะครับเพื่อนๆตรงนี้นะก็ฐานมันอยู่แถวประมาณแสนนี่แหละนะก็ ไม่รู้จะฮูไปถึงระยะไหนนะแสน 120,000หรือเปล่านะก็รอลุ้นกันดูนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็ไม่แน่ไม่นอนเลยนะครับทีนี้ทรงมันจะเสียนะถ้าหลุดแสนนะครับก็จะปรับตัวเป็นการย่อนะ ก็ถ้าหลุดเส้นเหลืองนะครับให้มารอเส้น ให้มารอ EMA 50 ตรงนี้นะ แถวประมาณ 97,000 นะครับ อาจจะมีโอกาสนะครับ ตรงนี้นะ แต่ condition คือต้องหลุดเส้นเหลืองก่อนนะครับ ก็มุมมองผมก็จะประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ว่ามันจะจบแล้วหรือเปล่านะ ก็เสียวๆนะลุ้นๆนะ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็ลุ้นๆกันดูเลยนะ ผมก็มองว่ามันถ้ามันจะจบแล้วมันก็จบได้นะ หมายถึงว่าจบเทรนด์ชุดนี้จบแล้ว แล้วก็ออก sideway ออกข้างนะครับ แล้วก็เด้งขึ้นต่อนะครับมีโอกาสนะครับแหมขึ้นมาตลอดนะ จะไม่ให้พักกันเลยก็ยังไงยังไงอยู่นะครับเพื่อน ประมาณนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดู4 โมงกันนะครับ ว่าทรงเสียหรือยังนะครับ4 โมงนะครับทรงไม่ได้เสียนะเพื่อนก็กลายเป็นว่า4 ชั่วโมงเนี่ย Stochastic ลงมา oversold นะครับเพื่อนก็มีสัญญาณให้ซื้อไปเรียบร้อยนะครับ ในเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวันเสาร์ประมาณทุ่มหนึ่งนะครับ ตอนนี้กำลังย่อลงมาต่ำกว่าจังหวะที่ ขึ้นสัญญาณให้รับนะครับ แปลแบบง่ายๆก็คือรับตอนนี้ดีกว่าตอนเมื่อวานนี้นะครับเพื่อนก็รับได้อยู่นะใครยังไม่มีของก็กดรับไม้ได้ ทีนี้ก็ต้องขยับตัว trend line มาประมาณนี้นะครับเพื่อนเส้น trend line ก็จะเปลี่ยนไปอยู่ตาม spike แนวๆนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าเมื่อไหร่มันจะ break trend line ตัวนี้นะครับ4 โมงนะก็เริ่มมีจังหวะให้รับของนะครับ แล้วก็รับซ้ำตรงนี้ได้อยู่นะครับเพื่อน โอเค มาดูใน 1 ชั่วโมงนะครับเพื่อน1ชั่วโมงนะครับตรงนี้นะ ตั้งเป็นข้อสังเกตเบื้องต้นไว้ก่อนนะครับ ว่า Sto มันยก low นะครับเพื่อนมีโอกาสออกเป็นชุดขึ้น A B C ประมาณนี้เราก็เลือกลงอีกทีไหมนะครับ หรือจริงๆแล้วชุดก่อนหน้านะครับไอ้ลงเข้มๆมาเนี่ยมองเป็น A ตรงนี้ B ตรงนี้ C ตรงนี้จบแล้วนะก็เด้งขึ้น 1 ลง 2 เพื่อที่จะฮุบขึ้นชุดใหม่นะครับ ตรงนี้นะก็ลุ้นๆกันเลยนะครับ ทีนี้ก็สามารถตีเป็น trend line เบื้องต้นนะประมาณนี้ไว้ก่อนได้นะครับ ก็วิ่งในกรอบสามเหลี่ยมนะ ดูซิว่ามันจะเบรกตรงไหนนะครับ ก็มีโอกาสเบรกได้ทั้งบนและล่างนะครับเพื่อนนี่นะ trend line ตัวนี้นะครับ เส้นสีมันเนียนกันเกินนะ เอาเป็นส้มๆแล้วกันนะเส้นส้มกับเส้นแดงตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นสามเหลี่ยมที่น่าสนใจนะครับ ก็เป็นแนว EMA 200 ของ Time Frame 1 ชั่วโมงแล้วกันเนาะ อาจจะลงมาแค่เกาะ หรืออาจจะหลุดลงมานะครับ แล้วก็ค่อย break trend line ตัวเส้นแดงนะ ก็เป็นไปได้อยู่นะครับ เพื่อนตรงนี้นะ ก็รอลุ้นกันดูนะครับ ทีนี้มาลองนับกันเล่นๆดูในนี้ในชุดย่อยตรงนี้ก่อนนะครับ ว่าเฮ้ยพอจะประมาณเป็นยังไงได้บ้างนะครับ ก็ตรงนี้นะครับลงมา อาจจะเป็น A นะครับ ตรงนี้ sideway เป็น B ลง C นะครับ เป็น A B C นับรวมเป็น A แล้วกันเนาะ ตรงนี้นะก็สมมุติฐานอย่างที่ว่าไปเนาะ A B C ถ้าจบตรงนี้แล้ว hoop ตรงนี้มันจะไม่หลุดตรงนี้แล้วนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่มันหลุดนะ แสดงว่าตรงนี้เป็น A แล้วตรงนี้เป็น B แล้วตรงนี้เป็น C นะครับ ประมาณนี้แหละ <laughs> นะแต่ผมซื้อเป็นแบบแรกนะครับเพื่อนก็ซื้อว่าตรงเนี้ยมันไม่หลุดโลตรงนี้แล้วนะครับเพื่อนก็เดี๋ยวผมจะขอวาง mark alert ไว้นิดนึงแล้วกันเนาะว่าเฮ้ยมันไม่ควรหลุดนะถ้ามันหลุดเนี่ยมันไม่สวยนะครับ เดี๋ยวดู low ตรงนี้ก่อนนะครับก็คือ106,000นะครับเพื่อน เดี๋ยววาง alert รอไว้นะเนี่ยมันก็กำลังฮูปหล่นลงมาแล้วใกล้ๆแล้วเนาะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่ามันจะหลุดตรงนี้หรือเปล่านะครับถ้าหลุดก็จะกลายเป็นชุดตรงนี้อาจจะเป็น A B C ลงไปเข้มๆเลยนะก็จะได้รับของที่แสนต้นๆหน่อยนะครับตรงนี้นะ ก็เดี๋ยวตีเป้ารอดูไว้ก่อนนิดนึงนะ เป็นชุดนี้นะครับสมมุตินะถ้าจบตรงนี้นะครับ ถ้าลดลงมานะประมาณ104,000นะน่าสนใจนะครับ 104,000 4,500 600โซนนี้นะครับ วางไว้2ทีนะครับ ก็คือถ้าหลุดตรงนี้นะครับมารอรับตรงข้างล่างนะครับเพื่อนออกแนวจะประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เป็นแผนเบื้องต้นไว้ก่อนแต่ห้ามหลุดเส้นเหลืองนะหลุดเส้นเหลืองไม่สวยนะครับเพื่อน เส้นปะเหลืองตรงนี้นะ ทำเป็นทึบแล้วกันนะ ประมาณนี้เลย โอเค มาเดี๋ยวเราดูอีเทอร์กันบ้างนะครับแดงแป๊ดเลยนะครับเพื่อน ก็อีเทอร์นะครับนี่เหมือนจะประกาศตัวเป็นขาขึ้นนะครับเพื่อนแต่ว่า อย่างที่ว่าไปเนาะตรงนี้แสดงว่ามันแปลงร่างเป็น ABC นะแหมวาดไว้เนี่ยวาดไว้ตั้งแต่เมื่อวานตอนเช้านะครับเนี่ยนะก็ลงมาใกล้เคียงนะเพื่อนๆซึ่งตรงนี้นะ เดี๋ยวขอลบตรงนี้ก่อนนะครับ มันหลุด trend line ไปแล้วนะครับเพื่อนตรงนี้นะก็คือหลุด hoop ชุดนี้ลงมาแล้วนะครับ trend line ตัวนี้ก็ลบทิ้งไปเลยนะครับทีนี้นะครับเป้าเนี่ยมันจะประมาณนี้ได้ไหมนะครับก็ลองมา มโนตรงนี้นะเป็นชุด A B C แล้วตรงนี้เป็นชุด sideway เป็น A B C ทีนี้นะครับถ้าตรงนี้ลงมาเป็น A แล้ว ตรงนี้เด้งขึ้นเป็น B นะก็ตรงนี้มโนไว้ว่าตรงนี้ลงมาเป็นขา C นะครับเพื่อนซึ่งมักจะมี5คลื่นหรือไม่ก็เป็น small x wave เป็นนับเป็น6ตัวนะตรงนี้นะครับลงมาโคตรเข้มนะ1แต่ตรงนี้นะ1 2 3 4 5ผมว่า แถวๆนี้แหละนะแถวๆโซนล่างนี้หรือบางทีทะลักนะหลุดลงไปนะก็มารอรับแถว 2,400 นะผมว่ามีโอกาสลงมาถึงนะเพื่อนในลูปตรงนี้นะก็ยังมโนว่ามีโอกาสลงมาแถวแถวโซนล่างนี่แหละนะ น่าจะหลุด 2,400 ลงมานะเอา 2,400 2,300 นะเดี๋ยวลองตีเป็นชุดเป้าตรงนี้ แบบ ไม่มโนแล้วนะประมาณนี้นะ ใกล้เคียงนี้นะก็เป้า100นะอยู่ที่ 2,300 นะครับเพื่อน แล้วก็มี 2,400 นะผมว่ารับแถวกล่องเนี้ยไม้หนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีนึงนะทีมไหลยาวนะไปเป้า 161.8 ก็มีนะ ทำไปเล่นนะเนี่ยปืดปืดปืดนะ ไตแตกนะแต่ว่าถ้าทรงประมาณนี้ผมว่ามีโอกาสหล่นมาเร็วๆนะลงมาแถวๆเนี้ย 2,300 หรือไม่ก็ 2,200 222อุ้ยเลขสวยนะตรงนี้นะก็อยู่ในกล่องแถวๆตรงนี้นะ สักไม้หนึ่งนะสักไม้หนึ่งแล้วก็มารออีกทีตรงนี้สัก2ไม้นะครับก็ สเกลไม้ประมาณนี้แล้วกันเนาะผมก็เสียวๆนะไม่รู้เหมือนกันนะทีนี้มันมี trend line ตัวหนึ่งนะน่าสนใจ เส้นหนา เอาสัก2ประมาณนี้นะ trend line เส้นเหลืองนี้แล้วกันเนาะ ก็เป็น trend line เส้นกดไว้นะครับก็ถ้ามันเบรกนะก็ ให้พิจารณาซื้อเพิ่มอีกสักจ่องหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็เป้าหมายนะ 2,300 2,400 นะครับแถวนี้นะต่ำกว่า 2,400 ไม้หนึ่ง ต่ำกว่า 2,300 สักไม้หนึ่งนะครับหรือจะ222 ตรงนี้นะน่าสนใจแล้วก็ 2,000 อีกสักไม้หนึ่งนะครับไม้2ไม้นะแถวนี้นะครับก็เป็นแผนการเบื้องต้นนะครับเพื่อนตรงนี้มีโอกาสลงมาได้อยู่นะลงมาปิดแกลบนะเพื่อนนี่นะ ถ้าเกิดเป็นสายเล่นตามแนวแกลบนะครับก็นี่ มันจะมีแกลบโซนนี้อยู่ 2,001 นะครับที่มันจะต้องลงมาปิดก่อนนะครับผมว่านะก็มีความเป็นไปได้นะว่าอาจจะลงมาในชุดตรงนี้หรือเปล่านะครับก็เดี๋ยวเราลุ้นกันดูนะครับเพื่อนตอนที่พุ่งขึ้นมาแรงเนี่ยมันแบบแรงไปนิดนะครับ <laughs> นะ เจ้าบอกว่าไม่อยากจะให้มันขึ้นไปเลยนะครับนี่นะก็อาจจะดึงหล่นกลับลงมาก่อนนะครับซึ่งถ้าตีตามแกปเนี่ยก็จะอยู่ในโซน 2,200 2,100 ถึง 2,300 นะครับก็มารับแถวตรงกลางเนี่ยก็ 2,200 นะครับเพื่อนซึ่งก็จะได้ของอยู่ในแกปตรงนี้นะครับถ้าเล่นตามแกปแล้วก็พออยู่ในโซนก็กดได้อยู่นะครับหาแท่งเทียนกลับตัวอะไรเงี้ยนะครับเพื่อนจะประมาณนี้เนาะโอเคก็คงดูคร่าวๆประมาณนี้เดี๋ยวมาแอบดู LTC หน่อยดิ LTC นะครับไม่ไปไหนนะครับเพื่อนหลังจากที่มันทำให้ผมดีใจไปได้แวบหนึ่งนะครับเพื่อนขึ้นไปแถวประมาณ100,000 102,000เอ้ยไม่ใช่100,102นะครับเพื่อนแล้วมันก็หักหัวยูเทิร์นกลับเลยนะตรงนี้นะโอ้โหอุตส่าห์ดีใจไป103แล้วเนาะ กลับลงมาติดลบบานเลยนะเพื่อนเพราะว่าผมไปเวทราคาอยู่แถวประมาณ100นะเพื่อนโอ้นึกว่าจะบินขึ้นมาแล้วนะปรากฏว่ากลับลงมานี่ทำฐานใหม่นะครับเพื่อนตรงนี้นะในชุดแท่ง day ก็ดูแล้วแบบอึมครึมแล้วกันเนาะเจอ engulf พิฆาตไปนะครับ แล้วตรงนี้ก็เริ่ม sideway นะครับ เพื่อนก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะว่าในชุดย่อย4โมงเนี่ยมันจะฮุบสู้แรงกับไอตัวที่มันลูดลงมาไหวหรือเปล่านะครับ ตรงนี้นะ ก็ trend line ตัวนี้เบรกไปแล้วนะครับ ก็มาวาด trend line ตัวใหม่นะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้ามองว่ามันไปต่อนะครับเพื่อนดูนะ จุดเทรนตัวนี้นะครับ ที่มันวิ่งขึ้นน่ะก็เราก็ตีเป็น retracement ไว้ก่อนนะครับ ลงมา 0.7 ไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะ ก็ 0.786 นะครับ อยู่ที่ 9 94.5 นะครับ ลงมาจิ้ม 2 ครั้งเลยนะครับเพื่อน เมื่อจริงๆ เมื่อเช้านี้นี่เองเนาะ กลับลงมา 94 นะครับ ก็มาทำฐานกันใหม่นะครับเพื่อน ก็ออกแนวว่าไม่รู้เลยนะว่ามันจะไหลลงต่อหรือเปล่านะ แต่ตอนนี้ตรงนี้มันประกาศตัวเหมือนกับว่าเบรกตรงนี้ไปแล้วนะครับเพื่อน ตรงชุดนี้นะ อุ๊ยโทษทีครับ เมาส์กระเด็นเนี่ยนะ ชุดตรงนี้นะ ตัวนี้เบรกหัวไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวรอลุ้นกันดูนะครับว่า ชุดเนี่ย A B C ตรงเนี้ยพอแล้วไหมนะ หรือว่าจริงๆ ตัวเนี้ยเป็น A นะครับ แล้วก็ A B C แล้วก็ลง C พืชนะ ตัวนี้ไม่แน่เลยนะเพื่อน C พืชตรงนี้ <laughs> พืชลงไปนะก็ไม่แน่นะครับ ตัวนี้ก็มีแกลบนะครับ ซึ่ง มันพุ่งขึ้นมาแรงเนาะ มันลงมาปิดแล้วนะครับเพื่อน ตัวนี้นะ ที่มันพุ่งจวดขึ้นไปนะครับ ก็ มัน sideway down ลงมาเนี่ย ลงมาเรียบร้อยไปหมดแล้วนะครับ ตัวนี้นะผมว่า LTC ก็พอจะมองว่า เอ้ย ถ้ามันไปต่อนะ ก็อาจจะไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ตรงนี้นะ ก็เริ่มสะสมพลังนะครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ ตรงนี้นะ <laughs> มันดูแล้วดูยากเหลือเกินนะครับ อ่ะ มาดูใน 1 ชั่วโมงนะครับ 1 ชั่วโมงเนี่ยก็ ของ LTC ก็ ประมาณว่า Sto นี่ เริ่มเลียๆกันแล้วนะครับ ตรงนี้นะ ก็เป็นสัญญาณกึ่งๆว่ายก low นะครับ ก็รอลุ้นกันดูนะว่ามันจะ break trend ตัวนี้ขึ้นไปได้ไหม หรือจะเบรกตัวเทรนสีเขียวขึ้นไปได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ก็รอลุ้นกันดูนะครับ จะประมาณนี้เลยเนาะ โอเค ไป เดี๋ยวเราสรุปท้ายคลิปกัน โอเคครับเพื่อนท้ายคลิปขออนุญาตสรุปอย่างนี้นะครับ ว่าตัว Bitcoin Ethereum หรือ Altcoin หรือเหรียญต่างๆเนี่ย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพักฐานนะครับเพื่อน ก็เพื่อนๆลองเอา strategy หลายรูปแบบแล้วกันเนาะที่ผมนำเสนอไปเนี่ยเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ มีทั้งตัว Stochastic นะครับ อยู่ในโซน Oversold เนี่ย ก็ถ้าเกิดมันยก low ด้วยเนี่ยก็น่ารับของนะครับ หรือจะเป็นตัว Break Trend Line นะครับ ตอนนี้เนี่ยก็อยู่ใต้ Trend Line อยู่นะครับ ก็รอจังหวะที่มันเบรกขึ้นไปนะครับ ถ้าเบรกเมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆแล้วกันนะครับเพื่อนๆ ก็ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ โอเค คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง ipitch Studio ช่องนี้นะครับ แล้วก็ช่องในเครืออีกช่องหนึ่งนะครับ ก็คือ Everyday Trade นะครับ ก็เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ